น้องออมครับ กับข้าวมื้อนี้น้องออมเฮ็ดแซ่บที่สุดเลย
ปากหวานอีหลีไอ้สิง
เอ้า น้องออมคือฮู้ว่าอ้ายปากหวาน เคยซิมบ่แต่ว่าคันสิซิมตอนนี้อ้ายว่ามันบ่ดีมั้ง
เป็นหยังล่ะ
เพราะว่าอ้ายกินปลาแดกย้านมันเหม็นน่ะนะ
โอ้ย คือหวานเถอะเนาะคู่เนี่ย
เอาบอกไผก็ให้กูหวานกันแน่
แต่เก่าหยอกกันทั้งสี่นี่ ลูกดกคักดิที่กูเห็นมาเนี่ย
แล้วไอ้ไผสิย่างไปไสนี่
ไอ้ว่าจะไปซื้อของไอ้พลอย ว่าจะไปซื้ออีหยังวะกูก็ลืมว่ะ
พ่อยใส่ไปซื้อขวดที่อ้ายถืออยู่ในมือหรือเปล่า
อันนี้ก็แมนอยู่ แต่ว่ามันใส่มาซื้อหลายอย่างมีหยังแน่วะกูลืมว่ะ
เอาบอกไผคันมึงลืมอะมึงคือบ่โทรไปหาพลอยเบิ่งล่ะ
โทรไปเลยดอก โทรศัพท์กูพัง
มันคือพังล่ะ
พังตัว กูเปิดโหมดเครื่องบินมาบินน่ะ
ที่มันบ่บินบ่แม่นมึงติดฟิล์มกันรอยบ่
เออว่ะ กูต้องกลับไปแกะฟิล์มกันรอยออก มันจะสิใส่ได้ อุ้ย
โอ้ย
ค่านี่ ไปก่อนดอกเดี๋ยวมึงดอก